สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาดัน rank กันเองครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ดิวิชั่นสามนะครับ อีกเกมเดียวเท่านั้นนะครับ ผมก็จะขึ้นดิวิชั่นสองแล้วนะครับ อีกเกมเดียวเท่านั้นนะครับ มาดูกันว่าผมจะขึ้นได้หรือขึ้นไม่ได้กันนะครับ อีกเกมเดียวจะขึ้นดิวิชั่นสองแล้วนะครับ ไปดูกันนะครับ ก็มาเจอดิวิชั่นสามเหมือนกันนะครับ ก็เจอกับทีมบาเยิร์นนะครับ ก็มาดู match up ทางฝั่งของผมกันนะครับ ก็มาในแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นอลิสันเบเกอร์ คู่เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นรูเบนเดียสแล้วก็เซกิโอรามอสแบ็กซ้ายก็จะเป็นซินเชนโกนะครับ แบ็กขวาก็จะเป็นจาวแคนเซโล มิดฟิลด์ตัวรับของเราก็จะเป็นคาเซมิโร่ ซี เอ็ม เอฟ ก็จะเป็นบาร์นาโดซิวาแล้วก็บรูโน่เฟร์นันเดสนะครับ เอ เอ็ม เอฟ ของเราก็จะเป็นดิโอเนลเมสซี่แล้วก็คู่ศูนย์หน้าก็จะเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้แล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดกันนะครับ เรามาดู match up ทางฝั่งของบาเยิร์นกันนะครับ ก็จะมาในแผน สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นอีเดอร์สันนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นดิลิกแล้วก็มาคินยอสแบ็กซ้ายก็จะเป็นอัลบา แบ็กขวาเป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาโนนะครับ มิดฟิลด์ตัวรับก็จะเป็นดีแคนไลท์นะครับ ซี เอ็ม เอฟ ก็จะเป็นเบลเบเด้นะครับ ปีกซ้ายก็จะเป็นลอยซาเน่ ปีกขวาก็เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ คู่ศูนย์หน้าก็จะเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แล้วก็กาเบรียลเจซุส
This one to, to every game in stages.
ก็เข้า มาในเกมนะครับ ก็เป็นทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ที่เริ่มลูกเคลียร์ก่อนบุกจากซ้าย
And ready, we're underway here.
ไปขวาครับ ก็ตึงๆกันเลยทีเดียวนะครับนะครับ
Here's Lewandowski.
โอ้ โห เข้ามาไม่ถึงเท่าไหร่ก็ได้ลูกฟรีคิกนะครับ
Oh, he's caught him there. It's a free kick.
อะไรก็เกิดได้นะครับ ในเกมนี้นี่ครับเซร์กิโอรามอสทำฟาวล์โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับ ก็จะเป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาโนที่จะส่งฟรีคิกลูกนี้นะครับนะครับ ก็มายิงนะครับ จ่ายมาให้กับมาคินยอส
Gets his pass away.
มาให้กับเอ็มบัปเป้ยกขึ้นมาลูก
Swung in towards the middle.
นี้ ก็เป็นเซกิโอรามอสนะครับที่ดักมาได้
Sergio Ramos gets it clear.
เอานะครับแมนยูจะสวนซินเชนโกให้กับบูโน่เฟร์นันเดส
Shifted upfield. That's positional goals.
ลูกนี้
The utilisation of space.
มองแล้วนะครับบูโน่เฟร์นันเดสยกให้กับแรดฟอร์ดมงไม่ได้นะครับโอ้โหจะสวนมาให้กับลอย
That clears.
ซาเน่นะครับ
Team you've played in games of this nature.
เป็นบา ร์นาโดซิวาแย่งได้นะครับ
Who can make the difference?
มาให้ กับเอ็มบัป
Well, what can we say about Rashford?
เป้ ให้กับบูโน่ไป ให้เมสซี่
What's not to like about him?
จ่ายให้กับแรดฟอร์ดกดลูกนี้ โอ้โห เป็นประตูนะครับ โอ้โห มาคัสแรดฟอร์ดนะครับ
To produce the
ในนาทีที่ สิบ นะครับ
and that was very kind of him to oblige so early.
โอ้อะไรก็เกิดขึ้นได้ นะครับเกมนี้นะครับ มันจะเกิดอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เกมนี้นะครับ โอ้โห เป็นทางฝั่งของแมนยูของผม
They won it back and a bit hard.
ยิง ประตูขึ้นนำหนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ในนาทีที่สิบนะครับ จากมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ โอ้โห ก็เป็นประตูนำนะครับ เรามาดูกันว่าทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกจะแก้เกมกันยังไงนะครับ
Big occasion,
เอาแล้วนะครับ เกมนี้
How important will this turn out to be?
ไปแล้วนะ ครับ ให้กับซานี่ซา
This is going to give them a lot more options now.
นี่คืนให้กับอาราบ้านะครับ อาราบ้าลูกนี้ว่ายังไงอาราบ้าเปิดเข้ามาก็เข้าซองอลิซอนเหมือนเดิมนะครับ
Alisson deals with it effortlessly.
โอ้โห ตอนนี้ก็เป็นก็ทางฝั่งแมนยูของผมก็ไม่ประมาทคู่ต่อสู้นะครับ ทุกเกมที่ผมเล่นผมไม่ประมาทคู่
Well intercepted, and it certainly needed to be.
ต่อสู้นะครับ มันจะเกิดอะไรก็เกิดขึ้น
There's his chance to lead the counter.
ได้นะครับในเกมนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะชนะขอเพียงแค่เราตั้งใจนะครับ มาดูว่าผมจะขึ้นดิวิชั่นสองได้ไหมครับ
Casemiro.
นะครับ หาให้กับมาคัตแรดฟอร์ดไหลให้กับเจ้าเคนเซโล
And there's green grass ahead of him.
เจ้าเคนเซโลจ่ายให้เอ็มบาเป้ตาวัดยิงลูกนี้ก็เข้าซองอลิซอนเหมือนเดิมครับ
Try.
ก็พยายามจะสวนนะครับทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ
Mbappe really looked as though he had chosen correctly then, and yet we quickly realised he hadn't.
ก็เพื่อหวัง ตามสกอร์นะครับ ก็เป็นผม นำขึ้นหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ใครที่ สนใจลงเล่นแข่งกับผมก็ทักมาได้นะครับ
He's left his man.
ก็พร้อมอัดคลิปลงเสมอนะครับ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะผมเอาลงหมดนะครับ ใครที่อยากกระซับมิตรกับผมก็มาได้นะครับ ตอนนี้ก็จะบุกแล้วนะครับทางบาเยิร์นให้กับซาเน่ซาเน่ลูกนี้เปิด เข้ามา
Played in by Sané.
โอ้
Well, clearly he didn't mean it that way, and he is as disappointed as anyone.
ก็ออกไปเลยนะครับ ก็เป็นฝั่งของ ผมได้ลูกตั้งเตะนะครับก็อาริซอน จ่ายมาให้กับ ลูเบนดิอาร์นะครับไหลมาให้กับซินเชงโกออกมาให้กับบรูโน่เฟร์นันเดส
Zinchenko
ให้กับเมสซี่โอ้ไม่ถึงดัก
doesn't get the pass he's looking for.
ได้นะครับ ให้ ซาเน่ลูกนี้ซาเน่จ่ายให้กับ มาที่ก็กดลูกนี้โอ้โหติดเซฟอลิซอนอีกแล้วนะครับ โอ้โหซาเน่
Sané is very
โอ้ยิง ลูก นี
here to acknowledge the quality of the save.
้ นี่นะครับ
A lovely little footballing
กดลูกนี้โอ้โหก็ถือว่าเป็นอลิซอนนะครับที่ยังเซฟได้อยู่นะครับ ก็เป็นลูกเตะมุมของ บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ก็เปิดขึ้นมาก็โอ้มีสแลมโอ้โหก็
Now a sudden chance to counter.
เซฟอีกแล้วนะครับ อลิซอน จะสวนนะครับ ให้กับเอ็มบัปเป้โขกลูกนี้ ไม่ได้นะครับ ก็เป็นทางฝั่งของบาเยิร์นนะครับ ที่ครองบอลอยู่นะครับ เอาแล้วนะครับ จะบุกแล้วนะครับ
Valverde.
ลูกนี้จ่าย
He's come through and he's had a quick look inside.
ซานี่ยกเข้ามาก็โอ้ โห
It's loose and there's a race for the ball.
ดักได้จะสวน แมนยูของผมจะสวนมาให้กับบรูโน่เฟร์นันเดสลูกนี้โอ้
Oh, it's die-hard defence and the willingness to put his body on the line.
โห ซิงบันทูแล้วนะครับ นี่ครับ
Very impressive.
ก็ยังติดทางฝั่งของบาเยิร์นอยู่นะครับ เอาดักได้เอ็มบัปเป้จ่ายให้กับบรูโน่เฟร์นันเดสลูกนี้จะถึงไหมโอ้ ไม่ถึงนะครับ
Could have been dangerous, but it came to nothing.
มาตั้งหลักก็ โอ้เก็บบอลได้อีกแล้วนะครับบาร์นาโดซิวาลูกนี้จ่ายให้กับบรูโน่เฟร์นันเดสโอ้
He's got away.
ก็เป็นประตูขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์นะครับ นี่นะครับจากบรูโน่เฟร์นันเดสในนาทีที่ สี่สิบสี่ นะครับ โอ้โห ประตูลูกนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นกอง กลางทีมชาติโปรตุเกสนะครับ
They've only got themselves to blame.
จ่ายไปก็เป็นบาร์นาโดซิวานะครับ ก็มาจบที่บรูโน่เฟร์นันเดสนะครับ ได้แอสซิสต์ไปก็เป็นบาร์นาโดซิวาบรูโน่กดเข้าไปนะครับ ในนาทีที่ สี่สิบสี่ นะครับ เอาแล้วนะครับ ก็สร้างความกดดันให้แก่บาเยิร์นมิวนิกกันนะครับ เอาแล้วนะครับ จะสวนอีกให้กับเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ลูกนี้ให้กลับมากัดแรดฟอร์ดดู ก็สามประตูต่อศูนย์นะครับ ไม่ถึงเท่าไหร่ก็แรดฟอร์ดยิงนำอีกแล้วนะครับ โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกมนี้นะครับนี่อีเดอร์สันก็เซ็งเป็ดเลยนะครับ อย่างนี้นะ ครับสวนอย่างนี้
Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football.
นะครับโอ้ ก็สร้างความกดดันให้แก่ บาเยิร์นอีกแล้วนะครับสามประตูต่อศูนย์ในครึ่งแรกนะครับ เอ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้กดออกเลยนะครับ โอ้บาเยิร์นกดออกทีเดียวเลยนะครับ โอ้โหอะไรครับเนี่ยบาเยิร์นกดออกเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหนี่นะครับ ผมก็ขึ้นดิวิชั่นสองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหกดออกเลยนะครับ นี่นะครับขึ้นดิวิชั่นสองนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาดันขึ้นดิวิชั่นหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าผมจะทำได้ไหมครับ ก็ขอบคุณครับ